เป็นครั้งแรกนะครับที่วาระ ครบรอบ สิบ เมษายน ห้าสาม มันเกิดขึ้น ในช่วงโค้งสำคัญของการเลือกตั้งใหญ่ เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมา เราก็จะมาจัดกิจกรรม เล็กบ้างใหญ่บ้าง ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ได้อยู่ ในรูปการของบ้านเมืองเช่นนี้ ถึงกระนั้นก็ยังถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ มันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ จะใช้การลงคะแนน ในคูหาเลือกตั้ง เอาชนะรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการและผลักดันผู้นำจากรัฐทหารออกจากอำนาจด้วยวิธีสันติ ผม มายืนอยู่ตรงนี้ ให้พี่น้องได้โปรดเข้าใจนะครับ วันนี้มาในนามของคนเสื้อแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอีกสักครู่ พรรคการเมืองต่างๆ ซึ่งถูกเรียกขานว่าเป็นพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย เขาจะมีตัวแทนขึ้นมาแสดงวิสัยทัศน์ประกาศจุดยืนประกาศแนวทางของแต่ละพรรค ซึ่ง นั่นถือเป็นความรับผิดชอบทั้งทางการเมืองและทั้งต่อประชาชนของทุกพรรคที่จะถือเอาคำประกาศที่จะเอาถือเอาท่าทีและจุดยืนในวันนี้ ปฏิบัติให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ให้ปรากฏเป็นรูปธรรมต่อสายตาประชาชนทั้งประเทศให้ได้ สำหรับผมจะขอใช้เวลาโดยสั้น เพราะผมเชื่อว่า เราพูดเรื่องนี้พูดงานนี้กันมาทุกปี คนที่มา ส่วนใหญ่ ก็แทบจะจำที่นั่งกันได้แล้ว เนื่องจากว่ามนุษย์มักจะย้อนไปหาถิ่นที่เคยชิน ใครมาทุกปีนั่งมุมไหนนี่ผมแทบจะหลับตาชี้ได้ ดังนั้นเรื่องราว ในวันดังกล่าวผมว่า มันถูกสลักอยู่ในหัวใจ ผมเพียงแต่อยากบอกว่า งานรำลึก สิบ เมษายน ห้าสาม ปีนี้ มันอธิบายสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ว่า ทุกสรรพสิ่งในโลกไม่มีใดๆที่ไม่เปลี่ยนแปลง มนุษย์ทุ่มเทสรรพกำลังทุ่มเทงบประมาณ ทุ่มเทวิทยาการต่างๆเพื่อศึกษาทุกเรื่อง ที่ปรากฏทั้งบนดินใต้ดินในอวกาศใต้น้ำ และพบว่าไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง ประสาอะไรเลยกับขบวนการต่อสู้ ที่ถูกเรียกว่าคนเสื้อแดง มันก็มีความเปลี่ยนแปลง มีพัฒนาการมาเป็นลำดับ มาจนวันที่ เรายืนอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วเราหลับตา แล้วอธิบายตัวเองไม่ได้ว่า เรามากันถึงวันนี้ได้อย่างไร วันที่หลายคนกระจัดพลัดพราย วันที่หลายคนตามหากันไม่เจอ ทั้งในชีวิตจริง และในโลกแห่งความคิด วันที่ มือที่เคยจับเคยกอดคอเคียงกัน กลับกลายเป็นมือที่ ไม่สามารถจะควานหามิตรภาพในวันเก่าๆกันไปได้ ผมคิดว่า นี่มันไม่ใช่ความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่งอะ แต่ความรู้สึกเหล่านี้มันวิ่งแล่นอยู่ในใจอยู่ในความคิดของแทบจะทุกคนในขบวนการ ก็ขอได้โปรดเข้าใจนะครับ ว่าทุกคนต่างมีทางเลือกทางเดินของตัวเอง ทุกคนต่างมีวิถีของตัวเอง อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเชื่อมั่น ว่าสิ่งที่เราทำมาเมื่อสิบสามปีที่แล้วมันถูกต้องมันชอบธรรมก็ขอให้รักษาจิตวิญญาณการต่อสู้นั้นไว้กับชีวิตของเราตลอดไป อะไรจะเกิดมันก็เกิดนะครับ แต่ว่าถ้าเรายืนยันว่ามันถูก จะกี่เดือนกี่ปีข้างหน้า มันก็จะถูกอธิบายว่าถูกต้องอยู่เช่นเดิม ผมเรียนพี่น้องนะครับ ว่า ใครเขาสัญจรไปมาชะเง้อมาดูเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ ว่าทำไมคนกลุ่มหนึ่ง ถึงมารวมตัวกันที่นี่ทุกปี พูดอะไรกันก็ไม่รู้ แล้วก็ชัยโยโห่ร้อง แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน มันสลักสำคัญอะไรนักหนา สำหรับคนที่เขาไม่เข้าใจเขาอาจจะไม่มีวันเข้าใจแต่สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เรื่องราวนี้มันสำคัญ ถามว่าสำคัญแค่ไหนสำคัญถึงขั้นที่มีคนจำนวนร้อย ตายเพื่อมันได้ก็แล้วกัน มันสำคัญพอที่ คนจำนวนไม่น้อย มอบจิตวิญญาณ ให้กับความเป็นคนเสื้อแดง ภาคภูมิใจกับความเป็นคนเสื้อแดง และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าสถานการณ์ของโลกของชีวิตของสังคมของการเมืองจะเปลี่ยนไปยังไงไอ้คนที่มันเป็นเสื้อแดงไม่มีวันเปลี่ยนแปลงมันก็จะแดงอยู่อย่างนั้น และถ้ามีอะไรก็ตามที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่ง บอกกับตัวเองอย่างนั้นได้บอกกับโลกอย่างนั้นได้ มันต้องยิ่งใหญ่ มันต้องทรงคุณค่า ผมอยากจะเรียนพี่น้องครับ ว่า คนเขาก็ ตั้งคำถามผม หลายคนก็ถาม ว่าสิ่งที่ณัฐวุฒิทำอยู่นี่ จะนำไปสู่ การขับเคลื่อนความยุติธรรม มาถึง ความสูญเสียของคนเสื้อแดงได้อย่างไร จะอธิบาย เป็นความต่อเนื่องของการต่อสู้ ในขบวนการของคนเสื้อแดงได้อย่างไร สำหรับผม ไอ้เรื่องที่ทำอะไรแล้วมันจะเป็นคุณูปการกับขบวนการต่อสู้ ผมไม่เคยเอามาพูดต่อหน้าที่สาธารณะเลยครับ เพราะถ้าเอามาพูดมันไม่ใช่ผม แต่ผมบอกได้แต่เพียงว่า สิ่งที่ผมทำอยู่นี้ มันเป็นหน้าที่ แต่ความเป็นคนเสื้อแดงมันเป็นชีวิต เมื่อผมมีหน้าที่ ผมก็จะทุ่มเทสุดกำลังเพื่อให้หน้าที่ที่ผมทำอยู่บรรลุเป้าหมาย แต่จะอย่างไรก็ตาม สิ่งที่มันเป็นชีวิตมันสำคัญยิ่งกว่า มันมีความหมายมากกว่า และตราบจนสิ้นชีวิตความเป็นคนเสื้อแดงจะยังอยู่และเป็นหน้าที่ที่เราต้องทวงถามความยุติธรรมให้กับพี่น้อง ที่สูญเสียต่อไป เราเดินกันมาได้ไกลพอสมควรแล้วนะครับ การเลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคมปีห้าสี่ ผ่านกระบวนการตามกฎหมาย รัฐบาลหลังการเลือกตั้ง แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปีห้าสี่ หลังจากนั้น หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลชุดนั้นมีมติคณะรัฐมนตรี เยียวยาผู้สูญเสีย ทั้งชีวิตทุกพลภาคบาดเจ็บจากการต่อสู้ทางการเมืองทุกฝ่ายทุกสีเสื้อเสร็จเรียบร้อยนั่นหมายความว่ารัฐบาลดังกล่าวใช้เวลาเพียงเจ็ดเดือนทำเรื่องเยียวยาบรรลุผลเสร็จสิ้น ขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินการสิ่งนั้นก็อย่างที่เรียนครับมันมีรายละเอียด มันมีความยากลำบาก แต่มันก็จะอยู่ในประวัติศาสตร์ ก็คงไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอามาเล่ากันให้มันลงลึก วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมายความว่าประมาณสองปีหลังจากนั้น คดีความ ซึ่งมีการแจ้งข้อกล่าวหา นายอภิสิทธิ์นายสุเทพในข้อหา ร่วมกัน บงการฆ่า โดยเจตนาเล็งเห็นผล ถูกสั่งฟ้อง โดยอัยการ คดีถึงศาลเราใช้เวลาสองปีคดีถึงศาลอาญา แต่ว่า ศาลอาญาท่านพิจารณาถึงชั้นฎีกา ว่าไม่ใช่อำนาจของท่าน ก็เลยถูกตีถอยกลับออกมาแล้วเป็นสภาพอย่างที่พี่อ๋อยพูดเมื่อสักครู่นี้ ผมก็เลยคิดว่า ถ้ามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งของฝ่ายประชาธิปไตยขึ้นมาอีก สิ่งที่จะต้องเดินหน้าต่อ ทำได้ทันที ก็คือทุกชีวิตที่ยังไม่มีการไต่สวนสาเหตุการตายโดยศาลจะต้องถูกหยิบขึ้นมาและพิจารณาในชั้นศาลทุกกรณีทุกรายไป จะต้องมีคณะผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมาย ศึกษาช่องทางที่จะแสวงหาความยุติธรรมจากกลไกในประเทศถ้าทำได้ต้องทำทันทีถ้าทำไม่ได้จะแสวงหาความยุติธรรมจากกลไกระหว่างประเทศใดๆต้องทำทันทีเช่นเดียวกัน ผมอยากเห็นสิ่งนี้ และผมสื่อสารสิ่งนี้กับผู้คนหลายๆคน และผมบอกได้ว่าในทางหลักการไม่มีใครปฏิเสธต่อความจริงนี้ เพียงแต่ว่าในทางความเป็นจริงในกระบวนการในขั้นตอนมันก็มีลำดับ มันมีวิธีการของมัน สุดท้ายครับ เพื่อที่จะให้เวทีนี้เป็นเวทีของพรรคการเมืองแต่ละพรรคอย่างแท้จริง ผมก็จะเรียนทุกท่านว่า ทุกคืนนะครับคืนวันที่สิบเมษายน ตั้งแต่ปีห้าสามมา ผมไม่เคยหลับลงง่ายๆจริงๆ บางที บางปี ถ้าอยู่คนเดียว มันก็คิดอ่านรำพึงรำพันกับตัวเองไปสารพัด ในช่วงเวลาบางปี ก็อยู่ในสถานการณ์ที่มีเพื่อนมิตรมีพี่น้อง ก็นั่ง พูดคุยกันดึกดื่นค่อนรุ่ง เพื่อที่จะให้มันหลับลงได้ ผมอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ตั้งแต่หัวค่ำ ยันเช้า ผมอยู่ เพื่อ ให้พี่น้องผมไปแย่งศพ ของคนที่ถูกยิงตายเพราะผมกลัวว่าเขาจะเอาศพไปทำลาย เพื่อนพี่น้องผมถูกไล่ยิงตามซอกตามซอย หนีตายกันหัวซุกหัวซุนผมอยู่ครับ เสื้อแดงตัวนั้นของผมมันเปียกไปหมด มันไม่ใช่แค่เปียกเหงื่อ แต่มันเปียกน้ำตาประชาชนมันเปียกน้ำตาพี่น้องที่วิ่งมากอดมาร้องอยู่หลังเวที ผมเคยพูดหลายหนนะ ว่าในชีวิตคนคนหนึ่งอย่างน้อยที่สุดก็สำหรับผม มันไม่มีอะไรหนาวเท่าหนาวน้ำตาประชาชนอีกแล้ว เวลาเขามาร้องไห้กับอกเวลาเขามากรีดร้องอยู่กับอกและผมให้คำตอบไม่ได้ ว่าใครอยู่ที่ไหนใครเจ็บใครตาย ถ้าตายแล้วศพอยู่ตรงไหนอยู่ยังไง นี่มันคือ มันคือสิ่งที่ มันวิ่งอยู่ในชีวิตผมมาตลอด ผมก็เลย ผมก็เลยไม่รู้ว่า จะต้องแสดงออกอย่างไรว่า ว่าเรื่องนี้มันคือชีวิตผม ผมก็เลย ตั้งชื่อลูกผมนี่แหละครับ ผมตั้งชื่อลูกสาวผมซึ่งเกิด ในท่ามกลางสถานการณ์ที่ผมถูกล้อมอยู่ราชประสงค์ แล้วติดคุกเก้าเดือนกว่าถึงจะได้มาเจอมาอุ้มกัน ผมตั้งชื่อเด็กผู้หญิงคนนั้นว่าเด็กหญิงชาติอาภรณ์แปลว่าเสื้อแดง เพราะผมต้องการจะบอกว่า ในชีวิตผม สิ่งที่มีค่าที่สุด ที่ผมทำขึ้นมาได้ ก็คือชีวิตลูกสองคน และลูกหนึ่งคน ที่เกิดในช่วงเวลานั้น เธอชื่อเสื้อแดงเหมือนกับสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับชีวิตผมคือการเป็นคนเสื้อแดง ผมเป็นเด็กบ้านนอกผมอยากเป็นผู้แทนราษฎรผมสมัครผู้แทนตั้งแต่อายุยี่สิบห้าผมไม่เคยคิด เรื่องออกมาต่อสู้มาเป็นแกนนำม็อบใดๆผมไม่เคยคิดผมไม่เคยเกิดมากับอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ใดๆผมไม่เคยเติบโต มากับโลกที่บอกว่ามาเพื่อความเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆไม่ฮะ ผมเป็นเด็กเกเรอยู่นครศรีธรรมราชแต่ผมชอบการเมืองผมอยากเป็นผู้แทนและผมสมัครตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีผมอยากเป็นเท่านี้ แต่มาถึงวันนี้ ผมจะได้เป็นผู้แทนหรือเปล่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าจะกลับมามีตำแหน่งทางการเมืองอีกหรือเปล่าเป็นเรื่องเล็กที่สุดเพราะผมเป็นคนเสื้อแดงผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วในชีวิตผม ผมไม่มีญาติวงวานว่านเครือใดๆของผมในบัญชีผู้สมัครของพรรคการเมืองที่ผมกำลังทำหน้าที่อยู่ไม่ว่าระบบเขตไม่ว่าระบบบัญชีรายชื่อ ผมทำหน้าที่เพราะผมเชื่อ ว่าผมน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายได้ และผมไม่แคร์ ว่าใครจะมองยังไง เพราะผมเดินมาท่ามกลางคำดูถูกเหยียดหยามผมเดินมาท่ามกลางคำเยาะเย้ยถากถางผมเดินมาท่ามกลางการถูกได้ค่าจากผู้คนต่างๆมากมายอยู่แล้ว ว่าไอ้นี่ม็อบรับจ้างไอ้นี่สภาโจ๊กไอ้นี่นักพูด ตามคำสั่งไอ้นี่นักพูดล้างสมองคนเพราะตัวมันถูกล้างสมองมาอีกทีแต่ผมยืนยันว่าตลอดมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผมไม่เคยพินอบพิเทาต่อผู้มีอำนาจใดๆไม่เคยเจรจาเกี้ยเสียกับฝ่ายอำนาจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ตามในชีวิต ผมไม่เคยติดต่อขอพบขอเจรจากับผู้มีอำนาจคนไหนผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่แค่ไหนเข้าไปพบผมในเรือนจำเจรจาอย่างไรผมไม่เคยก้มหัวและขายวิญญาณให้ ผมคือผมอย่างที่ผมเป็น ผมคือไอ้เต้นผมคือคนเสื้อแดง และผมจะไม่มีทางเป็นอย่างอื่น และอย่างที่เรียนนะครับสสไม่ต้องเป็นแล้วรัฐมนตรีไม่ต้องเป็นก็ไม่แคร์ แต่จะเป็นคนเสื้อแดงคนหนึ่งที่ร่วมตามหาความยุติธรรมกับเพื่อนเสื้อแดงทุกคนอย่างถึงที่สุด ผมเอาแบบนี้ครับ ชัดๆตรงๆและจะยังคงกวนตีนเผด็จการเหมือนเดิม เหมือนสิบกว่าปีที่ผ่านมายังคงสามารถจะลุกขึ้นและสบตาตัวเองในกระจกได้ทุกวันไม่เคยต้องหลบตาตัวเองเพราะรู้ว่าตัวเองคือใครและกำลังทำอะไรอยู่แต่ถ้าใครสงสัยถามได้ไม่บอกอะ เพราะอย่างที่พูดนะ ถ้าทำอะไร แล้วไปบอกใครต่อใครมันไม่ใช่ผม มันไม่ใช่วิถีแห่งเรา สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆผมเลียนแบบหมอเหวงมั่ง ผมว่า สิ่งที่มีค่าที่สุด สำหรับคนเสื้อแดงนอกจากจิตวิญญาณการต่อสู้ นอกจากประวัติศาสตร์ที่หล่อหลอมแล้วด้วยกันนะครับถ้าใครไม่เคยสัมผัส น้องๆลูกๆหลานๆหนุ่มๆสาวๆถ้าไม่เคยเห็นผมจะเล่าให้ฟัง สิ่งที่มันมีค่าที่สุดสำหรับคนเสื้อแดงก็คือ มิตรภาพ ก็คือความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ผมอยากจะบอกทุกคนอยากจะบอกลูกๆหลานๆอยากจะบอกน้องๆนักต่อสู้ในยุคปัจจุบันซึ่งผมเคารพยกย่องว่า คนเสื้อแดง มิตรภาพมันงดงาม คนเสื้อแดงไม่จำเป็นต้องรู้จักกันมาก่อนแต่แบ่งข้าวแบ่งน้ำแล้วก็นอนเคียงข้างกันได้ทุกเส้นทางถนน คนเสื้อแดงไม่เคยแคร์ไม่เคยถามว่าคุณรวยหรือคุณจนคุณมาที่ชุมนุมด้วยพาหนะชิ้นชิ้นไหนคุณมีเงินเท่าไหร่ในกระเป๋าถ้าปูเสื่อข้างๆกันก็นั่งพิงหลังกัน นี่คือแบบเรา คนเสื้อแดงไม่เคยอิจฉากันว่าคุณอาจจะเคยกินหูฉลามเคยกินกุ้งมังกรมา แต่ถ้าคุณอยู่ในสนามการต่อสู้คุณสามารถจะเข้าแถวตักข้าวในที่ชุมนุมกินเหมือนเหมือนกัน นี่แหละแบบเรา และถึงที่สุดนะครับในคืนวันที่สิบเมษายน หลายชีวิตที่ตาย ตายเพราะถูกเขาไล่ยิง ตัวเองแข็งแรงวิ่งหนีไปแล้ว แต่หันมาเห็น คนเสื้อแดงอีกคนหนึ่งถูกยิงล้มลง ก็ต้องวิ่งกลับมาช่วยกัน แล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิตอีก หมายความว่าคนเสื้อแดงไม่ต้องเป็นญาติพี่น้องร่วมสายเลือด ไม่ต้องมีความรู้จักผูกพันกันด้วยกาลเวลา แต่ถ้าเห็นว่านี่คือชะตากรรมของคนเสื้อแดงก็พร้อมที่จะทายตายแทนกันได้นี่แหละคือเรา แล้วคนเสื้อแดง เรียบง่ายครับ รักก็รักจริง ไม่พอใจก็ด่าเลย เป็นแบบนี้ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเห็นยืนอยู่แบบนี้เนี่ยเจอพี่น้องเสื้อแดงด่านับหนไม่ถ้วนแล้วนะครับ แต่ด่ายังไงผมก็ไม่ไปไหนแล้วเพราะผมอดทน เป็นแบบนี้ คนเสื้อแดงไม่เคยแคร์หรอกว่าคุณจะเป็นสสคุณจะเป็นรัฐมนตรีคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรี คุณจะเป็นผบ.ทบ.คุณจะเป็นใครก็ตามอ่ะ ถ้าเห็นว่าไม่ถูกไม่ต้องเจอคนเสื้อแดงหน่อยละมึง เป็นแบบนี้ คนเสื้อแดง พร้อมจะยกมือไหว้คนทุกคนนะครับ คนเสื้อแดงบางคนรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน มาไหว้คนเสื้อแดงที่ทำงานแบกหามนี่แหละ เพราะเขาช่วยกันเพราะเขาเห็นว่าแข็งแรงเขาเห็นว่าเสียสละ แต่คนเสื้อแดงไม่เคยจะก้มหัวให้ใครเพียงเพราะเขามีอำนาจแต่ขาดความชอบธรรมเด็ดขาดนี่แหละแบบเรา ดังนั้น ขอให้น้องๆหนุ่มๆสาวๆนะครับที่ เราเองชื่นชมการต่อสู้เราเองเคารพในการต่อสู้ ได้เข้าใจว่าคนเสื้อแดงเป็นแบบนี้และอีกคุณหนึ่งสมบัติหนึ่งที่สำคัญนะครับขอให้น้องๆได้เข้าใจด้วยนะ เวลาน้องๆจัดเวทีชุมนุมอ่ะ คนเสื้อแดงไม่ว่าเพลงจะช้าแค่ไหนไม่ว่าจังหวะจะสโลยังไงขอให้มันเป็นเพลงเสื้อแดงดิ้นทันที นี่แหละเรา ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากความหวัง ไว้กับพรรคการเมือง ทุกคนด้วย แล้วก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพพลานามัยนะครับ อย่าไปเครียดมาก ช่วงนี้หลายคนไมเกรนขึ้นเพราะว่าเห็นบางพรรคเวลาเขาปราศัยหาเสียงพรรคอีกฝ่ายหนึ่งอะ พูดจาไม่เข้าหูเสื้อแดงเริ่มคว้าตีนตบคว้าหัวใจตบจะออกศึกอีกแล้วไม่ต้องเตรียมหาปากกาไว้เท่านั้น เลือกให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้ได้เลือกเอาฝ่ายประชาธิปไตยไปตั้งรัฐบาลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ